สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจีจะมาทำพิซซ่าแป้งโกกินะคะ อุปกรณ์ก็หาในตู้เย็นในบ้านนะคะ หน้าก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบเลย ชอบหน้าอะไรก็ใส่ลงไป นี่อุปกรณ์ก็มีแป้งโกกิ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า ห้าช้อนโต๊ะ อันนี้ป้าจีก็ใส่เป็น มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ ซอสพริก แล้วก็หน้าป้าจีวันนี้ก็ใส่เป็นสับปะรด ฮอทดอก หมูยอ นี่ แล้วก็อยากได้สีสันก็ใส่พริก พริกหยวกนะคะ สีแดงกับสีเขียว แล้วก็ชีส นี่ชีส แล้วก็ ออริกาโน่ นี่ นี่ เดี๋ยว ผสมแป้งกันเลยนะคะ ใส่แป้งลงไปเลย ใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่า ห้าช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลย คนเลยนะคะ คนเลย นี่ป้าจี ผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นกันเลยค่ะ จะโรยโรยแป้งลงไปในเขียงนิดนึง นี่มีแป้งทอดกรอบ เอาละ แป้งทอดกรอบโรยเลย กันติด ทุกอย่างก็มีในในบ้านนะคะ ในครัว ทำให้ลูกกิน ทำไปรอบนึงแล้วอร่อย ก็เลย มา ทำรีวิวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ วางเลย ที่กิ้งก็ไม่มีค่ะ มือนี่แหละ บ้านไหนมีไม้กิ้ง เอาไม้กิ้ง กิ้งเลยนะคะ ปกติไม่มีค่ะ นี่ป้าจี มีไม้กิ้งแล้วนี่ป้าจีเอากระบอกน้ำ ล้างสะอาดแล้วมากิ้งนะคะนี่ <laughs> ดัดแปลงกิ้ง นี่กิ้งเลย เดี๋ยวจับขอบหน่อยนะคะจับขอบนิดนึงให้สวย นี่ ทำให้ลูกทานได้เลยนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะวันนี้วันอาทิตย์ ที่ไม่ได้ไปทำงานนี่ก็ สรรหาเมนูให้ลูกทานนะคะ จับขอบนิดนึง แล้วก็ส้อมจิ้มนะคะจิ้มจิ้มจิ้ม เดี๋ยว แป้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เปิดแก๊สแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง จีมีน้ำมันมะพร้าวก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะ วางแป้งลงไปเลยค่ะนี่ ปิดฝา ประมาณสิบห้านาทีนะคะสิบห้านาที ประมาณสิบห้านาทีแล้วค่ะแล้วนะคะ เปิดฝาเลย นี่เปิดฝาเลย กลับลำนี่สวยงามมาก ขั้นตอนต่อไปก็ แต่งหน้าเลยนะคะ แต่งหน้าเลย ปิดไฟก่อน สวยเลยค่ะ นี่ใส่ซอสตามใจชอบเลย ซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่มากนิดนึง ตามด้วยซอสพริก เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ว้าวชอบมากเลยค่ะ แต่งหน้าตามต้องการเลยนะคะ ใส่พริกเพื่อสีสันนะคะ พริกหยวกอ่อนๆ ชีสค่ะชีสตามต้องการเลยนี่นี่นี่ ชีสแน่นเลยค่ะ ชีสแน่นเลย มีเยอะ แล้วก็โรยผง ออริกาโน่นิดนึง ขั้นตอนต่อไป เปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ปิดฝา อบประมาณสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกกันเลยนะคะ พิซซ่าแป้งโกกิ ใช้กับกระทะ เทฟลอนที่บ้านนะคะ ในครัวบ้านไหนมีทำให้ลูกทานได้เลยนี่ ชีสกำลังละลายแล้ว ชีสกำลังละลายแล้วค่ะ โอเคนะคะ เปิดฝาได้ ติดแก๊ส นี่ เป็นไง อุ้ย น่ากินมากเลยค่ะ นี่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  เดี๋ยวไปตัดเลยนะคะ ต้อง ต้องรีบ ต้องรีบกินรีบทานร้อนๆนะคะ พิซซ่า วางเลยค่ะ วางเลย นี่ตัดเลยค่ะ ตัดเลย นี่ พิซซ่าต้องกิน ต้อง ต้องกิน ต้องทานร้อนๆนะคะ นี่ กรอบมากเลยค่ะ แป้งกรอบมากเลย อืม นี่แหละ อุปกรณ์ใน ในครัวป้าจี อืมใส่จานดูชีสยืดเลยนะคะ นี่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 กรอบ แป้งกรอบ นี่ กรอบ นี่นะคะ แค่นี้ปก แค่นี้ปกนะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปทำ ไปทำทานนะคะ แป้งกรอบ อร่อย นี่ อร่อยมาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องป้าจี๋สตอรี่ค่ะ